สวัสดีค่ะ ไม่ได้เข้ามาดูแกนานเลย ติดสองงานโรงเรียนกลับดึกเวอร์โอ้ยไม่เป็นไรนะวันนี้ได้มาดูแล้วนะคะ ก็ครั้งหน้าก็อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ม.4 เดี๋ยวหนูจะขึ้นม.5 แล้วนะคะ เพราะหนูใกล้สอบปลายภาคแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะ กินข้าวยัง กินข้าวแล้วฮะ พี่ม.4ตัวจิ๋ว <laughs> ไม่จิ๋วนะ หนูตัวสูงนะทุกคน หนูตัวสูง ในหนูมีแบบว่า วันนี้หนูกลับบ้านมาใช่ไหมทุกคน หนูกลับบ้านมาหนูก็ แบบหิวข้าว จ้าก็สวย <laughs> สวัสดีค่ะ หนูกลับบ้านมาหนูมาเปิดเตียนใช่ไหม หนูก็ เจอดอกกุหลาบค่ะทุกคน หนูก็แบบว่า หุย มีชายใดเอาดอกไม้มาให้คุณแม่ ทุกคนคิดว่าใครคะ ทุกคนคิดว่าใคร Happy Valentine โอ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนคิดว่าใครเอาดอกไม้ช่วยชายหนุ่มใดเอาดอกไม้มาให้คุณแม่คะทุกคน ว้าย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาแล้วเขามาแล้ว
กินยาก่อนไหม
ใครคะ
กินไอเองไหม
ใครกันนะ หรือว่าอยากให้คุณแม่เป็นคนพูดเองคะว่า ชายหนุ่มใดเอาดอกไม้มาให้คุณแม่ <laughs> อุ้ยล้อเล่นทุกคน ห่วงคุณแม่เหรอ ห่วงคุณแม่เหรอ <laughs> ยิ้มใหญ่ ขอกินก่อนนะคะทุกคนหนูเพิ่งกินข้าวเสร็จปวดท้อง อ้าวหนูต้องไปซ้อมค่ะ
เอาตังมาดิ ตัง เอามาเร็วๆมา
น้องตังแอบเข้าห้องค่ะทุกคน
ไปเลยเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวเห่าเสียงดัง
โอเคขยับละ ไม่ใช่ค่ะ คุณแม่หนู ซื้อดอกไม้ให้หนู <laughs> ไม่ได้มีหนุ่มใดซื้อให้คุณแม่ค่ะแต่ว่า คุณแม่ซื้อดอกไม้ให้หนู แล้วก็ ขอกินน้ำก่อนนะคะทุกคน เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ หนูอยากพูดแกล้งคุณแม่หนู ใช่ก็คือความเป็นจริงแล้วนะคะไม่มีชายหนุ่มคนนั้นนะคะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยซื้อดอกไม้เพื่อเอามาให้หนูนะคะแล้วคุณแม่ก็ทำของอร่อยๆให้หนูทานด้วยปกตินะคะหนูก็ไม่ค่อยจะ ว่าหนูไม่ค่อยจะแบบว่าทำกับข้าวสักเท่าไหร่เพราะว่า ปกติไม่ทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณแม่ทำกับข้าวให้หนูแบบอร่อยมาก เป็น กระดูกซี่โครง กระดูกซี่โครงอ่อนนะคะทุกคนอร่อยมากเป็นแบบว่าต้มกับ น้ำดำซ่าๆอ่ะทุกคนน่าจะรู้นะคะน้ำดำซ่าๆคืออะไรนะคะทุกคนแล้วก็กินกับข้าวอร่อยมากใช่คุณแม่ทำกับข้าวให้กินนะคะแล้วก็ซื้อดอกไม้ให้ด้วยนะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่า อยากให้หนูแบบว่า คุณแม่อวยพรด้วยนะคะคุณแม่อยากให้หนูแบบมีความสุขทุกๆวันอะไรแบบนี้ อาหารฝีมือคุณแม่อร่อยใช่ Your mom is so nice <laughs> หนูตกใจเมื่อตะกี้หนูเพราะหนูเปิดตู้เย็นแรงประตูหลุดโมโหหิวใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ซี่โครงอ่อนหมูใช่ ซี่โครงอ่อนหมูต้มกับน้ำดำซ่าๆนะคะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มีถ่ายมาอวดไหม เดี๋ยวหนูลงรูปอวดเลยนะคะมีบัตรจับมือคุณแม่ไว้คุณแม่บอกว่า ไว้เดี๋ยวอีก3 ปีเดี๋ยวมีงานให้นะคะ ใช่คุณแม่ก็ นี่ คุณแม่ซื้อดอกกุหลาบมาให้วาว่าด้วยนะคะคือ ที่เห็นอันนี้ก็คือ ที่โรงเรียนหนูไม่ใช่ต้องบอกห้องหนูไม่ค่อยห้องหนูเป็นเด็กเรียนไม่ค่อยติดกันเยอะสักเท่าไหร่ที่จริงตอนแรกเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าหนูอะแกะออกหมดแล้วเอ้ยไม่ได้ออกหมดแบบแกะออกไปบ้างแล้วเพราะแบบ ช่วงนั้นแบบกำลังเรียนอยู่ไงอะไรแบบนี้ แต่ก็แบบมีติดมาบ้างสวยไหม ส่วนดอกไม้คุณแม่ซื้อให้ค่ะหนูยืมคุณแม่มาก่อนหนูเอาแบบ ดอกไม้มา Happy Valentine กับทุกคนนะคะนี่นะคะหนูก็ Happy Valentine นะขอให้ ทุกๆวันเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ ใครที่ยังไม่มีแฟนขอให้มีนะคะ <laughs> ใครที่มีแฟนแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ รักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็ จีครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แบบขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน นี่มอบให้ทุกคน นี่ ทุกคนจะรับดอกไม้จากหนูไหมคะ นี่ ดอกกุหลาบสีแดง ให้หนึ่งดอกแสดงว่ารักเดียวใจเดียว ใช่หรือเปล่า ก็เลยแบบว่าขอบคุณสำหรับ GE มากๆเลยนะคะทุกคน หนูแบบมีความสุขมากๆเลย หนูก็แบบว่าอยากให้ทุกคนอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ รักกันไปนานๆนะคะ ล่าสุด GE หนูดีใจมากเลย ขอบคุณที่ทำเพื่อหนูมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็หนูก็ได้แบบว่ารับกำลังใจที่แบบว่าหนูก็อ่านเมนต์มาบ้างเลยแบบนี้หนูก็แบบได้ทั้งกำลังใจบวกแล้วก็มีแบบ ด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรหนูจะรับแต่พี่ๆที่ให้กำลังใจหนูนะคะ หนูรักทุกคน ขอบคุณพี่ฟิตนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณนะ กำลังใจดีๆ ใช่ พี่กดซื้อโปสเตอร์ GE หนูแล้วนะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ซื้อมาสัก10เลยดีไหมคะ อันเดียวไม่พอหรอคะ <laughs> รักจริงๆ อย่าทิ้งกันนะทุกคน อย่าทิ้งกันนะ เป็นกำลังใจให้นะลูก ขอบคุณค่ะ พี่ขอเราก็ตลอดไปเลยนะคะ โอ้ย ขอบคุณที่สตีเว่นนะคะ thank you เป็นกำลังใจให้นะลูก ขอบคุณมากเลยค่ะ หนูก็แบบว่า ขอบคุณพี่ ไอรินะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่ทิ้งไปไหนแน่นอน ชอบตั้งแต่รายการซูเปอร์เทนแล้ว โอ้ย ใส่สติ๊กเกอร์หัวใจพี่เพิ่มได้ไหมคะ ได้ แปะได้เลย แล้วพี่จะรับดอกไม้หนูไหม หนูอุตส่าห์ ยืมคุณแม่มา เอามาให้ทุกคน หนูก็ มาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะวันนี้หนูไม่ได้ไลฟ์1 ถึง 1 ชั่วโมงเพราะว่าที่จริงวันนี้หนูต้องมีไปซ้อมตอน1 ทุ่มค่ะทุกคนหนูก็เลยแบบว่าอาจจะแบบมาไลฟ์แค่แบบ15 นาที10 นาทีอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะมีไปซ้อมต่อเพราะว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะคะเราจะมี Original Stage ก็ไว้เราเจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะทุกคนใครเล่าไหนอะไรยังไงก็ไว้เจอกันนะ ยังไม่ไปยังไม่ไปไลฟ์ประมาณ15 นาทีค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีคนรักน้องเหงาอยู่บ้านหนูไง หนูรักทุกคน มีนี่ค่ะ Happy Valentine นะคะได้เลยขอบคุณค่ะพี่ขออนุญาตแฟนแป๊บนะว่าอนุญาตรับได้ไหมโอ้ยเขามีแฟนแล้ว <laughs> ขอบคุณอุ้ยมีคนส่งของขวัญมาให้ ขอบคุณพี่สตีเวนพี่ก้าวเหมียวแล้วก็พี่พี่ค่ะขอบคุณค่ะ เสียดายไม่ได้ อันนึงนะคะทุกคน ทำไมข้อความมันเยอะจังเลย อ้าวคืนนี้ไม่ได้อยู่ไลน์กลุ่มนั้น เลิกซ้อมกี่โมง หนูเลิกซ้อม5 ทุ่ม หนูก็เลยแบบว่าไม่อยากมาไลฟ์ตอนกลางคืน เพราะว่าบางคนอาจจะนอนเร็วแล้วก็ กว่าจะกลับบ้าน กว่าจะกินข้าว ก็เลยกลัวว่า จะเกินเที่ยงคืนก่อน แล้วก็อดไลฟ์ก่อนค่ะ ยังรอเล่นที่สอน20 ปีแล้วอ่ะ อุ๊ย ต้องมีแล้วแหละ อยากมีแฟนบ้างต้องทำยังไง ต้องทำยังไง เราก็หา เราต้องมีหวานใจแล้วสิ ใช่หรือเปล่า แล้วว่าตลอดไปนะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ว่างๆมาไลฟ์กับเบอร์รี่ มารีน ซินดี้บ้างนะ ได้ไหมถ้าแบบว่างๆอย่างเงี้ย หนูก็อยากจะมาไลฟ์อยู่เหมือนกัน พี่ว่าอวยพรหนูหน่อยค่ะ วันอังคารสอบจีนแล้ว อุ๊ย พี่ก็ขออวยพรให้น้องกรีนนะคะ สอบภาษาจีนได้คะแนนเต็มเต็มไปเลยนะคะ ได้คะแนนตามที่หวังสอบผ่านสอบผ่าน อวยพรขอให้สอบผ่านนะคะ <laughs> หัวใจพี่มี4ห้องทุกห้องเป็นน้องวาว่านะคะ อย่าให้เห็นนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณพี่ธัญเดชค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจันทร์หน้าหนูก็สอบญี่ปุ่น หนูยังไม่ได้อ่านเลย แล้วเสาร์อาทิตย์หนูมีงานด้วย พี่ก็อยากโสดนะ แต่ภรรยาไม่อนุญาตรอเล่นแน่ ระวังภรรยาไว้เลยนะคะ <laughs> โรงเรียนหนู ตรงกระเป๋าเป็นลายต้นโพหรือเปล่า มันเรียกว่าต้นโพเหรอ มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ค่ะ มีอะไรจะแนะนำคนที่จะมาสมัครรุ่น6บ้างไหม สำหรับน้องๆที่ดูไลฟ์อยู่นะคะ ก็อยากจะให้หนูตัดสินใจดีๆ อยากให้เข้ามาเพราะว่า อยากให้เข้ามาอย่างมีความสุข เข้ามาเพราะว่ารักจริงๆนะคะ อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนนะ สู้ๆ โสดแปลว่า หูใช่ไหม เพราะโสดสนิท โอเคค่ะ หัวใจคืออวัยวะในร่างกายพี่ว่าคือหนึ่งใน ใจ โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่สติมากค่ะ ขอบคุณค่ะ รุ่น6ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกจริงๆ หนูว่าไม่หรอก เพราะว่า แต่ไหนนะรุ่น5ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมารุ่น6ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก โอ้ยผมค่ะ พี่ไม่ยอมให้ใครมาเบียดว่าในหัวใจพี่เด็ดขาด คำว่าโสดพูดเบาๆก็เจ็บ โอ้ย อย่างนี้เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราโสดไปด้วยกัน เพิ่งมาทันไหมทันค่ะ เดี๋ยวหนูก็สอบปลายภาคแล้ว แล้วหนูก็ขึ้นม.5 แล้วนะคะทุกคน ทุกคนว่าเร็วไหมว่าแบบ บางคนยังตกใจอยู่เลยว่าหนูขึ้นม.4 แล้ว บางคนยังตกใจอยู่เลย ทุกคนจะตกใจไปมากกว่านี้เพราะหนูกำลังจะขึ้นม.5 ค่ะ พี่ยังรอดจากรุ่น5นะ เอ้ย ต้องรอดูแล้วว่ารุ่น6จะเป็นยังไงค่ะ อ๋อทุกคนวันนี้ของขวัญมาแล้ว ของขวัญจากพี่ๆมาแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องไปหอก่อน หนูต้องไปเอาของขวัญที่หอ ก็เลยอาจจะไลฟ์ไม่กลางคืนนี้ ถ้าทันก็อยากจะไลฟ์อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ทันก็อาจจะไปอีกทีนึงอาทิตย์หน้าเลย เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เรามีงานเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> 3 ขวบเรียนม.5 ได้ด้วยเหรอ หนูอัปเกรดแล้ว หนูเป็น4 ขวบแล้วไง เพิ่งมาดูไลฟ์หนูครั้งแรกเชื่อไหมลูก เชื่อก็ได้ค่ะ ถ้าพี่อยากให้หนูเชื่อหนูเชื่อก็ได้ ได้เลยที่จะโสดจนอายุ100 ปีรอเล่นวายวาย พักผ่อนก่อนก็ได้โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ทัศน์เน อุ้ยนานๆทีพี่พิมพ์นั้นเนี่ย <laughs> วันนี้หนูก็เลยที่จริงวันนี้ถ้าซ้อมก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าอยากไลฟ์หนูไลฟ์หนูอยากไลฟ์วันนี้มากกว่าพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้มันจะแบบ มันจะเหนื่อยนะจีมันจะเหนื่อยถ้าหนูไม่เป็น BNK หนูจะเป็นรอดอปะ รู้ได้ไงอ่ะ พี่รู้ได้ไงอ่ะ คือทุกคนหนูอ่ะ สักงงงไม่ใช่ คือหนูอ่ะ ความเป็นจริงแล้วอ่ะคือถ้าหนูไม่ได้เข้ามาเป็น BNK ใช่ไหมทุกคนหนูจะไปเรียนรอดอ หนูเคยพูดอยู่กับเพื่อนอยู่ว่า อยากเรียนรอดอเพื่อนก็ถามหนูว่าทำไมถึงอยากเรียน หนูก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่ามันดูสนุกดี เตรียมรับน้องหรือยังพี่ว่าเตรียมตรัวแล้วค่ะ <laughs> เตรียมตรัวแล้วค่ะ พี่เห็นนานาแต่งชุดรอดอด้วยหนูรู้ปะ หนูอยากเรียนรอดอ เป็นรอดอจิ๋ว ไม่จิ๋วนะ ทุกคนบอกว่าหนูจิ๋วตลอดอะทุกคนถึงหนูจะตัวเล็กความจริงแล้วหนู ล่ำบึกไปกดเท่านั้น เรียนรอดอจะได้ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร แต่หนูไม่ต้องเกณฑ์อยู่แล้วนี่ฮะ หนูต้องเกณฑ์ด้วยหรอฮะ ปกติผู้หญิงเกณฑ์ทหารเหรอคะ อย่างหนูมีชุดอ่อนด้วยนะลูก รุ่นสี่ใครเหมาะเป็นพี่วากลูก เขาไม่บังคับ ไม่ต้องเกณฑ์ใช่ไหมเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยไม่เอา เดี๋ยวทุกคนตกใจเอ้ยล้อเล่น ตัวหนูก็ออกจะเล็กนิดนึง โอเคทุกคนหนูไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปซ้อมแล้วเดี๋ยวหนูไปไม่ทันเดี๋ยวหนูไปสาย แล้วเดี๋ยวหนูต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวชุดนี้มันจะ ก็เหมือนจะไปรวมในห้องซ้อมเต้นในห้องเลซี่ โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆเลยนะคะทุกคนก็ยังไงก็ Happy Valentine นะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆในทุกๆวันเลยไม่ใช่แค่วันนี้ขอให้มีความสุขทุกๆวันมีแต่คนรักนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีแฟนอยากมีแฟนนะคะก็ขอให้เจอคนที่ใช่ที่โดนนะคะใครที่มีหวานใจอยู่แล้วก็ขอให้ได้เป็น ไปตามปรารถนานะคะหรือว่าใครที่มีความรักแล้วก็ขอให้ รักกันไปนานๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลย อยากให้รักว่าไปนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ ว่าก็รักทุกคนเหมือนกันไว้เดี๋ยวเราเจอกัน นะคะทุกคน Happy Valentine Day บาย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 หนูไปซ้อมก่อนเสาร์อาทิตย์นี้เจอกันสำหรับใครที่จะมา Original Stage นะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไร ดูผ่านทางไลฟ์แต่ถ้าไม่ได้ดูไลฟ์ก็ไว้เจอกันในไลฟ์หนูแล้วกันนะคะบ๊ายบาย นี่ให้ดอกไม้ก่อน ทุกคนต้องรับด้วยนะถ้าทุกคนไม่รับนี่ว่าเสียใจเลยนะ นี่ ให้ดอกไม้ บ๊ายบาย อ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่สตีเวนพี่ก้าวเหมียวพี่ฟิตแล้วก็พี่ทะเลนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย